สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอศาลนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเรียกว่าอะไรเดี๋ยวยกมือไหว้ก่อนสาธุ ตรงนี้เรียกศาลอะไรนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าอะไรนะ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ อันนี้
ยายเมา
ยายเมา
ยายเม่า
ครับ
ชื่อว่าศาลยายเม่านะครับ
ยายเมานม200
ยายเม่านะครับ ซึ่งอยู่เส้นทางก่อนที่จะขึ้นไปสู่ ช่องสะงำนะครับ ก็มีชาวบ้านมากราบไหว้บูชานะครับ ยายอะไรนะครับ
ยายเมา
ยายเมา
ยายเม่า
ครับ
อ๋อชื่อยายเม่านะครับศาลยายเม่านะครับโน่นชาวบ้านมาจากหาเห็ดหรือเปล่าครับโน่นทางโน้นเดินมาโน่น ชาวกัมพูชานะครับ เดี๋ยว มา ยายเม่านะครับ สาธุสวัสดีครับยายเม่า ผม
หน้ากองตัว
มาจากประเทศไทย มาเที่ยวกัมพูชานะครับ ก็มาไหว้ศาลยายเม่านะครับ ตรงที่บนหัวยายเม่านี่คืออะไรครับ บนหัวนะครับ ที่มีอยู่บนหัวยายเม่า คืออะไรครับคุณยายข้างบนน่ะ
ไอ้ มันเป็นผม
อ๋อเป็นข้างบนโน่นโน่นโน่น
โอ้
นี่ขาวๆเนี่ยชุดขาวๆเนี่ย
ทำไม
ฝั่งทางขวามือ ข้างบนหัวคืออะไรครับเนี่ยครับ
ซอซอเนี่ยมันก็เป็นดีมากเลย
หน้า
นี่
บนหัวที่อยู่แว่นตาบนแว่นตาขึ้นไปคืออะไร
ตาไงยายเมานี่กูยายเมาได้กิเธอฝ้าย
ยายเมาต้องมอดครับ
ตักอ้อ
ฮะ
ยายเมา
ที่บนอยู่บนหัวนี่คืออะไรครับตรงนั้น
จำโรง
ฮะ
จำโรง
จำโรงจำโรง
อาไซ
แปลว่าอะไรครับจำโรง
จำโรงไอ้
ใส่
ละไม้
อ๋อผลไม้
ละไม้
โอ้ผลไม้นะครับศาลยายเม่านะครับ ตรงนี้ศาลยายเม่า คุณผู้ชมอยู่ตรงทางที่จะไป Along Veng นะครับ คุณผู้ชมนี่มี นี่คุณผู้ชมดูภูเขาดูอะไรโอ้สวยงามครับ คุณผู้ชมดูเส้นทางลงไปตรงนี้ก็ไปที่ เมือง Along Veng นะครับ เมือง Along Veng ฝนตกนะครับ คุณผู้ชมได้ซื้อ ชุดกันฝนมาจากเมือง Along Veng เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ แหม่สุดยอดครับคุณผู้ชมมาเที่ยวกัมพูชาวันนี้นะครับอันนี้ครับศาลยายเม่านะครับศาลยายเม่าขอบคุณครับบ๊ายบายศาลยายเม่านะครับ ขอบคุณครับยายเม่า โอเคครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับเดี๋ยวกลับฝั่งประเทศไทยช่องสะงำแล้วครับคุณผู้ชม